ก็ ผมเรียนตรงๆนะครับว่า ผมเสียใจมาก นะครับ ที่มีคน ฉวยโอกาส แล้วก็มีคน อ้างความเป็นแฟนฟุตบอล ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทำลายไม่เฉพาะภาพพจน์ ของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่ประเทศเกาหลีใต้ แต่ยังทำลาย ความเชื่อมั่นของประเทศเกาหลีใต้ที่มีต่อแฟนกีฬาทุกประเภทของประเทศไทย ที่จะเดินทางมาเชียร์นักกีฬาไทยในการแข่งขันที่ประเทศเกาหลีใต้ต่อไปในอนาคตทริปนี้ มีคน มาร่วมกับทัวร์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดร้อยกว่าคน เราก็คิดว่าเขาเป็นแฟนฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วมาด้วยหัวใจที่จะมาเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เดินทางมาถึงสนามบินอินชอนถูกส่งกลับสิบสามคน เพราะมีข้อหาหลบหนีเข้าเมืองติดตัวอยู่ หลังจากออกพ้นจากสนามบินแล้วเนี่ย หายไปอีกสี่สิบคน นะครับแค่ออกพ้นจาก ประตูสนามบินก็มีรถตู้มารับ นอกจากนั้นยังมีคนที่ไม่ได้มากับคณะทัวร์ แต่ใส่หมวกบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ใส่เสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วก็ที่น่าเจ็บใจก็คือเป็นเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปลอมด้วยซ้ำไป บอกกับ เจ้าหน้าที่ตม.ของ immigration ของเกาหลีว่าจะมาเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วก็คงหนีไม่พ้นที่จะหลบหนีเข้าเมืองอีก ผม คิดว่าเรื่องอย่างนี้ไม่ควรเกิดขึ้นมันเสีย ศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทย มันเสียศักดิ์ศรีของ ภาพลักษณ์ของแฟนกีฬา ประเทศไทยที่จะมาเชียร์กีฬาทุกประเภทของไทยในเกาหลีใต้ สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่อจากนี้ไปนะครับเราเดินทางไปที่ไหนเราจะตรวจคนที่จะร่วมทีมมา กับคณะทัวร์เพื่อจะเชียร์กับเรา อย่างเข้มงวดกว่านี้ นะครับแล้วผมหวังว่า ใครก็ตามแต่ที่คิดจะมาทำงานมาหลบหนีเข้าเมือง ใช้วิธีอื่นนะครับ อย่าทำลายภาพพจน์ของแฟนกีฬาไทย ที่จะเดินทางเข้ามา เชียร์กีฬาทุกประเภทของประเทศไทยในประเทศเกาหลีใต้ เพราะมันจะทำให้ แฟนกีฬาเหล่านั้นนี่ลำบากมากขึ้น แล้วก็มีปัญหามากขึ้นในการเดินทางมาที่นี่ นะครับก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับก็ได้แต่ประกาศว่า จากนี้ไปสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในทุกทริปที่จะมาแข่ง ในเวทีต่างประเทศเราจะต้องตรวจสอบไม่มีแฟนบอลมาเชียร์ยังดีกว่ามีแฟนบอล ที่แอบอ้างว่าเป็นแฟนบอลแล้วมาเชียร์แล้วทำให้ภาพพจน์ประเทศไทยเสียหายก็ เป็นเรื่องที่ผมเสียใจนะครับแล้วก็ต้องขอโทษแฟนกีฬาทุกประเภท ซึ่งต่อจากนี้ไปเมื่อจะเดินทางมาเกาหลีใต้อาจจะมีความยุ่งยากในการผ่านด่าน อ่า immigration ของเกาหลีใต้มากกว่าเดิม เพราะมีคนไทยที่ไม่รักศักดิ์ศรีและหน้าตาของประเทศไทย มาทำให้เกิดความเสียหายครับ